ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับฝ้ายนะคะ ทีมงานบ้านถูกใจนะคะ วันนี้ฝ้ายจะพามารีวิวบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ในพื้นที่เริ่มต้น 60 ตารางวานะคะ อยู่การเดินทางมาก็สะดวกสบายนะคะ อยู่ใกล้ชุมชน ใกล้เซเว่นแล้วก็ใกล้ตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวสวยแค่ไหนเราไปรับชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ มาถึงที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่จอดรถกันนะคะ ที่จอดรถก็กว้างมากนะคะ มี 2-4 ที่ได้เลย แต่ปกติว่ามันเอกว่าที่แค่ 2 ที่นะคะ แต่ว่าที่สนามหญ้านี้คือกว้างมากกว้าง เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาเข้าไปดูในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เนื้อที่เริ่มต้น 60 ตารางวา เนื้อที่ใช้สอยมากกว่า 80 ตารางเมตรนะคะ โอเคค่ะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ดูซิว่าจะสวยมากแค่ไหนนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเข้ามาในส่วนของตัวบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ 1 ห้องครัวนะคะ แล้วก็ต่อเติมด้วยหลังที่ซักล้างนะคะ โอเคค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องนอนกันแล้วนะคะ ห้องนอนตรงนี้นะคะ ขนาดกว้าง 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะคะ มีกระจกนะคะเป็นบานเลื่อนนะคะทำให้การดีไซน์เพื่อความประหยัดเนื้อที่นะคะ การเชิญที่ใช้สอยได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็มีกระจกบานสูงนะคะ เพื่อความสว่างของห้องนะคะทำให้เข้ามาแล้วไม่อึดอัด โอเคนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปชมห้องน้ำนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะในนี้ก็คือในห้องน้ำในห้องนอนนะคะ ที่ เป็นการดีไซน์ที่ทำให้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าความกว้างของห้องน้ำและความสูงของน้ำทำให้โล่งและโปร่งสบายนะคะ เวลาเข้ามาแล้วไม่อึดอัดนะคะ เครื่องสุขภัณฑ์ทั้งหลายแหล่นะคะ ก็เป็น แบรนด์ชั้นนำนะคะ โครงการของเราใช้แบบแบรนด์ชั้นนำนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องอื่นกันต่อได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับห้องน้ำห้องที่ 2 กันนะคะ สไตล์เรียบหรูนะคะ โล่งโปร่งสบายเหมือนกับห้องเมื่อกี้เหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวของฝ้ายในวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ ติดต่อได้กับทีมงานบ้านถูกใจในโพสต์ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ